อ้าวแน่นอนวันนี้เจี๊ยบ ฉันให้เธอขายของแล้วล่ะ
อ่าฮะ
อืม
วันนี้เธอต้องมาแทนใหม่ดาวิกา
โอ้โห
เออเออ
แล้วเขาเปิดพรีเซนเตอร์เป็นใหม่ดาวิกา
ใช
นี่เจี๊ยบแล้วล่ะนะ
่
รู้สึกเขินเลยอะต้องขอขอมาขายในนามน้องใหม่ดาวิกา
เป็นตัวแทน
ใหม่ดาวิกา
โอ้ เออเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ
อ่าฮะ
Madame fin นะคะ เห็นไหมว่า Madame fin ของเรานี่เป็นถึงคุณใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์เลยค่ะในน้ำน้ำหอมคลาสสิกนี้
ใช่
อืม
ครับ
อ่าเราไม่ได้
ก็คือกลิ่นคลาสสิกนั่นแหละ
อ่
ธรรมดาใช่
หกกลิ่นของเราเนี่ยแหละ
า
หกกลิ่นเลยนะคะที่น้องใหม่นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์วันนี้โอ้โหความสวยนี่คงไม่ได้ครึ่งอ่านี่
นี่
นี่
นี่นะคะก็เป็นน้ำ
คือใช้ปุ๊บเนี่ย
แต่เจี๊ยบเคยเป็นนางสาวไทยนะลูก
ถูก
อดูต
<laughs> ทุกวันนี้ก็ก็ยังโอเคอยู่
จีบ
แหมเอา
เจี๊ยบ
ไหมล่ะพี่ชาว
ล่ะเราก็มีมง
เออ
ชอบไหมสไตล์นี้
เนาะ
ฉันยังโอเคอยู
ชอ่บสไตล์นี้ไหมหรือพี่มดดำชอบไหม
นี่ พี่ไม่ได้ชอบผู้หญิงอะสิ
นะฮะแต่ว่าใช้น้ำหอมนี้ปุ๊บมีเหมือนน้องใหม่ดาวิกานั่งอยู่ข้างๆเลย
เออเดี๋ยวฉีดปุ๊บกลายเป็นน้องใหม่เลยนะ
นี่
อ๋อ
เออเนี่ย
ถามจริงๆตัวเจี๊ยบเองใช้กลิ่นไหนตัวเจี๊ยบเองเลย
จริงๆจะบอกแล้วทุกคนถามจะตลอดว่าจะใช้กลิ่นไหนจริงๆจะใช้ทุกกลิ่นเพราะอะไรรู้ป่ะพี่มดดำเพราะมันผสมกันได้
ค่ะ
อ๋อ mix
เออ
อ่ะแล้วแต่ละวันคนเรามันไม่เหมือนกันทุกวันไงวันนี้เราไปออกกำลังกายเราจะมาก็อยากใช้กลิ่นที่
กัน ครับ
จะมาดูเซ็กซี่ตลอดทั้งวันไม่ได้
มันรู้สึก เออมันก็ต้องแบบรู้สึก refresh
อยากเปลี่ยนอารมณ์
เหมือนพี่เลย
เออ
บ้าง
เวลาไปออฟฟิตเนสคืออยากดูแบลแบลตัวเล็กๆอ่ะ
อยากเปลี่ยนอารมณ์ อ่าใช่
แล้วหนูหนูฉีดอะไรหนูฉีดอะไรคะ
หนูถ้าเกิดสมมติว่าหนูออกไปล่าเหมือนแม่สมัยก่อน
อ่าฮะ
หนูฟินอินแบ็ก
อ่า
นี่นี่
ฟินอินแบล็ก
นี่
เออ
รู้เลย
ฟินอินแบล็
นี่
สีนี้
กอยู่
เลยนี่ออกไป
อ่าฮะ
สีนี้
ฟินอินแบล็กเนี่ยคืออยู่จริงๆอ่ะ
ล่าเหมือนแม่ แต่สองปีแล้วที่เราแห้งกันอยู่ค่ะแม่
อ่า
ใช่แต่ล่าสุดต้องใช้เซนชวสนะเซน
ใช่
เอออันนั้นหอมมาก
ชวส
เออ
เซนชวสหอม
อ่าฮะเป็นไง
วันก่อนไปเจอพี่นีโน่ถามใหญ่เลยอยากได้มาก
ใช่ แต่พี่หมดพี่ไม่มีขายแล้วน้องหมดเกลี้ยงแล้ว
ทุก
หมด
ตอนเนี้ย
คนอยากได้
เกลี้ยง
เซนชวสไม่มีของอ่ะ
กลิ่นของพี่มดดำมากเซนชวตใช่อะแต่ถ้าวันนี้เห็นบุโกะแต่งตัวสไตล์นี้ต้องอัน
อืม ฟินอินเลิฟกับฟิน
ใส่ใส่
นี้
อินแบล็ก
แบลแบลฟิน
อ่าแบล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 แล้วก็คือที่เด็ดสูตรเด็ดที่จะบอกทุกคนคือสองกลิ่นนี้ผสมกัน
in love
ใช
ค่ะ
่
ถูกต้อง
อ่ะ อ่ะ
นี่คือสูตรแรกที่พี่ใช้
มิกซ์กัน
อันเนี้ย
กับพี่มดเลยล่ะ
หวานหอมกับเร่าร้อน
อ่าเป็นแบบลึกลับน่าค้นค้นหากับสาวใสๆ
ถูก แบลแบลกู
อ่
อ่าแล้วก็คือ
กู
า
ไม่ใช่ผู้ชายใช้ไม่ได้นะ
ฮะ
บางทีผู้ชายที่มีกลิ่นที่เหมือนผู้หญิงมันดึงดูดได้
มันไปปรับฟีโรโมนได้จริงเจี๊ยบเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าฟินอินแบล็กกับฟินอินเลิฟไม่ว่าคุณจะแบบลองอายุคุณสามสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยบางคนเราจะบอกเฮ้ยไอการเสริมกลิ่นด้วยความมั่นใจเนี่ยขอให้คุณลองใช้ฟินอินเลิฟกับฟินอินแบล็กมัน
อ่า
ฮะ
ใช่แม่
ตอบโจทย์เลยจริงแล้วมาผสมกันได้
อืม ผสมกันได้จริงเราไม่เหม็นเลยยิ่งหอมเข้าไปอีกแล้วก็เป็นคนละสไตล์อันนี้เป็นกลิ่นที่จะชอบใช้เวลาออก
เออ
มอร์ฟีน
กำลังกาย
มอร์ฟิน
ช่วงช่วงที่ต่อยมวยมาก่อนก็คือเนี่ยแหละช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่ได้รู้จักกับพี่ชาย
อ่า ค่ะ
แล้วก็นี่ได้ใช้
อ่าฮะ
นี่กลิ่น
สดชื่น
อันนี้ช่วง
นี้
เนาะ
ออกกำลังกายใช่แล้วก็มีนี้อีก
อ่าฮะ ครับ
เป็นแบบเหมือนเหมือนเป็น
อันนี้ฟินบายดาวป่ะลูก
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น finish
อันนี้ฟินิชอ่าฟินิช
อ่าฮะ
อาจะรู้สึกแบบว่าเหมือนเหมือนภูมิฐาน
อืม
อ่าดูหน้าหน้าแบบ
ดูสง่าอ่
อบอุ่นดู
เออ
า
สง่าแต่หน้าหลงไหล
ดู
นี
อ่า
finish look
่
เป็นไงเป็นไง
อ่ะดูแบบ
นี่เจี๊ยบฉีดทุกกลิ่นแล้วเหรอ
ฉีดทุกกลิ่นก็บอกแล้วทุกอย่าง
สุดยอด อันนี้อะไรนี่อะไร
อันนี้อันนี้ฟินาเล่
ฟินาเล่
ฟินาเล่
อ่าฟินาเล่ฟินา
เล่สีส้ม
อ่าฮะ
เล่ อันนี้จะเหมือนกลิ่นแบบว่ามีส้มๆใช่ไหมกลิ่นแบบ
อ่าฮะ
citrus
ฟรุตตี้ฟรุตตี้อ่า
fruity fruity
ผลไม้
ครับผม
อ่าหวานแต่ว่าซ่อนเปรี้ยว
หน่อยๆเออ
อ่าฮะ
อ่า อันนี้อันนี้ฟินบายดาวที่พี่มดพูดถึง
อันนี้มันจะเหมาะเหมือนเดียวว่าเอาจริงคือมันจะตอบโจทย์เกี่ยวกับว่ามันจะแบบฉีดปุ๊บมันจะแบบเฮ้ยรู้สึกเราไปงานหรืออะไรเงี้
สีม่วง
ใช
ยมันจะมั่น่ใจได้เลย
อ๋อ
อืมใช่อะ
เหมือนเพิ่มออกซิเจนให้กับตัวเอง
ครับผม
ให้ดูหน้าหอมค้นหา
หก น้ำหอมคลาสสิกก็คือได้น้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์อ่าฉีดแล้วจะสวยเหมือนน้องใหม่อ่าประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามาดามฟินวันนี้หกกลิ่นเนี่ยที่แบบเป็นกลิ่น original จริงๆ
ใช่คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกจริงๆเนี่ยหกกลิ่นเนี่ยคุณสามารถ mix กันได้หมดเลย
ค่ะแม่
ครับ
แล้วส่วนไอ้แบบที่เซนช่งเซนชั่วเออหรือสวงสวง
ผสมผสาน
อันนั้นคือมันเป็นสิ่งที่แบบ
อะฮะ
extra ขึ้นมาแต่
อ่า
ใช่ครับ
ตัวจริงๆของมาดามฟินมันจุดเริ่มต้นอยู่แค่หกกลิ่นนี้
ออริจินัล
อ่า
จริง
ใช่เริ่มต้นมาเลยแล้วก็ยังดังถึงทุกวันนี้
ครับ
ใช
ฮะ
เป็นแบ่บว่าเหมือนเป็น signature ใครต้องมีอันนี้
ต้องมีติดบ้านเอาไว้
ใช่
ความแตกต่างระหว่างน้ำหอม counter brand กับมาดามฟินมันต่างกันยังไงบางคนเขาถามอย่างนี้จริงๆ
ต่างเลยพี่พี่มดดำเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำเพื่อคนไทย
อืม
แล้วก็เป็นคนไทยทำนึกออกไหม
เออ
อืม
อะฮะ
แล้วพี่มดดำสังเกตไหมเวลาเราใช้น้ำหอม counter brand เนี่ยบางครั้งเฮ้ยกลิ่นเหมือนแฟนเก่า
เออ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 
กลิ่นเหมือนกิ๊กเก่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่ะใช้กลิ่นนี้ไอ้กลิ่น
อาๆ ภาพมาภาพมา
สะเทือนใจ
ภาพมาภาพ
อ่ะสะเทือนใจ
แต่
<chuckles>
มา
มาดามฟินมันก็แบบมันเป็นกลิ่นใครกลิ่นมันอย่างที่บอกว่าขวดเดียวกันเนี่ยแต่ก็
ใช่
อะฮะ
แบบว่ามันมัน
สามารถประกอบกับฟีโรโมนของเราเป็น
ถูก
ถูก
ใช่
กลิ่นโดยเฉพาะของตัวเองไม่
ต้อง
ใช่
ซ้ำใคร
ใช่ อะฮะ
ใช่แล้วก็
เพราะฉะนั้นว่าเกิดสมมติว่าแฟนเก่าจะฉีดแล้วแฟนใหม่ฉีดไม่ซ้ำแน่นอนจ้ะ
อ่าไม่เป็นไรนี่เป็นกลิ่นของเราเองเธอต้องติดฉันคนเดียว
เออ
อ
แบบนี้อ่ะ
จริง
า
ติดกลิ่นใช่ไหม
ใช่ติดติดกินติดกินสิแล้วแล้วก็ด้วยสภาพอากาศของบ้านเรา
ถูก
อืม
อันนี้ก็คือเหมาะสม
เนาะ
เพราะบางทีถ้าเราไปฉีดน้ำหอมแล้วอากาศร้อนๆเฉอะแฉะเงี้ยบางทีกลิ่นมันเปลี่ยนแต่อันนี้ไม่เปลี่ยน
อะฮะ
เออ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เจี๊ยบชอบมากแล้วก็
อืม
ถ้าถ้าถ้าเทียบกับ counter brand คือราคาดีมาก
ถูกใจเลย
แบบแตกต่างจากคุณภาพที่แบบดีแต่ราคาย่อมเยาอ่
ใช่
นะครับ
า
แน่นอนครับเจี๊ยบวันนี้สมมติได้เงินวันนี้เจี๊ยบได้เงินจากขายของ
ค่ะ
มาดามฟินขอเอาไปฝากครูเชาหน่อยเนาะ
โอ้ได้เลย
ครูเชาเขาอยากจะเอาเงินไปช่วยเด็กอะไรเห็นบอกมีผู้ป่วยติดตรงติดเตียง
ใช่ครูชาวดูแลทุกคนน่ารักทุกคน
ครับ
ตอนนี้ครูเชาดูแลเด็กกี่คน
ครับผม
โหครูชาวดูแลเด็กเป็นหกสิบคนเลยแต่ว่าอย่างที่เจ๊บอกว่าตอนนี้โครงการของเจี๊ยบมูลนิธิ Let's Be Hero โครงการตัวเล็กใจใหญ่ตอนนี้เราดูแลคนไข้มาได้ ห้าพัน กว่าคนแล้ว
อืม
ค่ะ
อือฮึ
แล้วด้วยการที่คนไข้เข้ามาหาเราน้อยลงตอนนี้เราปิดรับบริจาคสิ่งของนะคะ
อืม
อา
แต่ว่าเงินเนี่ยยังเปิดรับอยู่เพราะเราทำโครงการต่างๆมากมายมูลนิธิเจี๊ยบเนี่ยบริจาคเต็นท์ความดันลบไปเจ็ดสิบสองเต็นท์
ครับ
โอ้โห
ทั่วประเทศแล้วพี่มดดำก็คือไม่ใช่จากเจี๊ยบนะได้
เออ
ก็คือเงินจากนี่แหละเนี่ย
เงินจากประชาชนเนี่ยแหละที่มา
อะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มาดามฟินคุณ add ฟินห้าฟินห้าตรงนี้คุณจะไปช่วยโครงการตัวเล็กใจใหญ่ด้วย
ครับ
นะนะ
เดี๋ยวขอครั้งนี้ขอให้ครูเชาได้
ให้ครู
เอาครูเช่าหรือไง
ไหมอ่า
เชาด้วยขอบคุณมากครับเจี๊ยบขอบคุณครับ
ก็แล้วแต่เจี๊ยบจัดการเลย
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะก็คือเดี๋ยวจะเอาไปจัดการให้ได้ประโยชน์ที่สุดในทุกอย่าง
นะฮะ ที่สุด
โปร
ครับ
ถูกต้อง
โมชั่นขอแบบแตกๆที่แรกไม่เคยให้
อ่า
อะฮะ
ใครมาก่อน
สุด ๆเลยโปรนี้
อ่ะวันนี้ทำบุญอีกแล้วใช่ไหมพี่มดดำ
อ้
อาใช่
อ
วันนี้เอาจริงๆ ยี่สิบสี่ชิ้นไปเลย
โอ้โหตกใจมากแม่
ไม่รู้
ทำไม
<laughs> โอ้
ว่า
แม่จัดเต็มเงี้ยถาม
โห
ยี่สิบสี่ชิ้น
พี่ชายก่อนไหม
เดี๋ยวสองโหลมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะไม่พอแค่นี้หรอกนึกออกไหมล่ะยี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยคือไอ้น้ำหอมคลาสสิกฟินฟินอินแบล็ก
อ่า
ฟินอินเลิฟ
เอาไปเลยหก
อ่า
มอร์ฟินฟิน
ขวด
อ่า
บายดาวฟินิชนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่หก
ฮะ
ฟินาเล่
ขวดนะ ฟินาเล่หกขวดเนี่ยคุณเอาไปหมดเลย
ครับ
ให้อะไรอีก
เท่านั้นไม่พอโลชั่นน้ำหอมอีกหกหลอด
โอ้
โอ้โห
โอ้
โห สิบสองแล้ว
พอไหม
เบาบาง
นะสิบสองแล้วนะ
จบยัง
สิบสองนะ
ยังไม่จบ
ครีมอาบน้ำอีกหกหลอด
โอ้โห
สิบแปดแล้ว
สิบแปดแล้วแม่
สิบแปด
แตกจริงๆ
แล้วก็สบู่แบบก้อนอีกหกก้อน
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยให้ไปซื้อปกติเลยเนี่ยหมื่นกว่าบาท
อ่ะ อ่ะ
หมื่นห้า
หมื่นห้าแต่วันนี้ให้
หมื่นห้า ฉันขอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่แค่นี้เจ้าของวันนี้เผลอตัวมา
อุ้ยจ้ะแม่ให้เหรอ
ทราย
สายมาแล้ว
เธอจะเอายังไง
วันนี้เขาเอาแฟนมาด้วยวันนี้เขาเอาแฟนมาด้วย
เอาอ่ะยังไงจะแถมอะไรอีก
แถมไปหมดทั้งตารางก็จะแถมมาอีกคะ
แถมอะไรอีก
ยี่สิบสี่ชิ้นแล้วนะ
ฮะ ให้แพ็คชุด
ให้สบู่อีกกี่ก้อนนะคะ
โห
ฮะ ให้หกก้อน
เพิ่มมาอีก
สบู่เพิ่มอีกหกเหรอ
ให้หกก้อนไปสามสิบชิ้น
สามสิบชิ้น F I N Fin ห้า ฮะ ให้แค่พันเดียว แล้วมันจะพอเหรอ
อ๋อ
ไม่พันชุดอะได้สบู่เพิ่มอีกหกก้อน
ใช่
เออ
หลังจากหมดพันชุดก็ได้แค่ยี่สิบสี่ชิ้นเหมือน
อ่าเพราะ
ถูก
เดิม
ฉะนั้นรีบ
ต้อง
เพราะจะต้องรีบเลย
add ไลน์มา add ไลน์มาที่
นะฮะพันชุดได้สามสิบชิ้นนะ
อ่ะหนึ่งในพันมีชั้นแน่นอนฉันพูดเลย
อ่า
สามสิบชิ้นคุณได้สามสิบชิ้นน้ำหอมหกนะฮะโลชั่นหก
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็แบบว่าเออ body lotion เนี่ยหกแล้วก็ body แบบว่าสำหรับอาบน้ำอีกหก
ครีมอาบน้ำอีกหก
ครีมอาบน้ำหก
แล้วก็สบู่ก้อนเป็นสิบสอง
อ่าฮะ
โอ้โห
สิบสองรวมทั้งหมดสามสิบชิ้นจากหมื่นกว่าบาทเกินหมื่นห้าอยู่แล้วล่ะ
เกินหมื่นห้า
ครับผม
เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่เอ้ย
เหมือนเหมือนโดนพี่
ใช่
รถ
มดตีหัว
ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่ารถขนส่งจะแบกกล่องขนาดไหนมาส่งที่บ้าน
ใช่ ถูกบาง
เอาอย่าง
อ่ะ
วันทรายไม่มาบ้านก็ได้
นี้คิดดูว่ากล่องจะขนาดสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณได้น้ำหอมหกขวด
อ่าฮะ
อ่า
ซึ่งปกติน้ำหอมเราขายขวดละพันกว่าบาทอยู่แล้วพัน
ใช
ใช่ป่กตินี่ก็คือเป็นพันอยู่แล้วแล้วของ
สอง
ถูก
ทุกอย่างที่ขายนี่ก็คือมันหมื่นห้ามันเกินหมื่น่ห้าแล้วคือตอนแรกที่คุยกันคือไม่ใช่จะมีอย่างนี้พี่มดดำชอบ
ใช โอ้
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยแหละ
ฉันชอบมากเลย
น้อง
จัดไป
วันนี้ก็คือวันนี้จุกจุกรู้ป่ะจุกจุกใครจุกพี่ชายจุก
สามสิบชิ้น
ไม่จะบอกว่าไงรู้ว่าตอนช่วงเทศกาลไหว้ไหว้ไหว้พระจันทร์น่ะ
วันพระจันทร์เนี้ย
เขาบอกให้เอาน้ำหอมเอาโลชั่นอะไรไหว้เนี่ยแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ฉีดหน่อยไหว้หน่อยเครื่องหอม
เอามาใช้เนี่ยดวงมันจะปังเหมือนกัน
ถูกต้อง
วันนี้ทั้งหมดนะฮะสามสิบชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท F I N Fin ห้า at F I N Fin ห้า
อ่า
คุณได้ Fin in Love Fin in Black More Fin Fin by Down Finish นะฮะ
ฟินาเล่
ฟินาเล่หกขวดนั้นน่ะนะรุ่นคลาสสิกคุณได้หมดเลยแล้วก็แน่นอนโลชั่นน้ำหอมได้
ครับ อืม
Fin in Black More Fin Fin in Love แล้วก็มีสบู่
ครับผม
สบู่รวมแล้วอะนะ
ฮะ
เกือบทั้งหมด สิบแปดชิ้น
โอ้โห
สบู่คุณใช้กันไปเกือบปีละ
อืม
ครับ
นึกออกไหมฮะสิบแปดชิ้นเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท F I N Fin ห้า at F I N Fin ห้า
ครับ
หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
โอ้โห
ศูนย์ สองหนึ่ง
อืม
หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ at F I N Fin ห้า ทั้งหมดนั้นแล้วแถมเพิ่มอีกพันชุดนะฮะพันชุดหมายถึงแถมสบู่เพิ่มอีกหกก้อน
ฮะ ครับ
สุดยอดจริงๆไม่จริงๆนี่ถ้าเป็นนี่ถ้าเกิดลงไปนี่เอามือถือมาแอดเลยทำไมรู้ป่ะ
ทำไมหรอ
<laughs> ซื้อครั้งนี้แล้วก็ใช้เป็น
ก็ใช้ได้ได้สามสิบ
ใช่ไง
ของ
ได้สามสิบชิ้นน่ะ
เอาเป็นของฝากให้คนได้สองปีอ่ะนึกออกไหมเราของพวกนี้ให้เป็นของฝากได้
สามสิบชิ้นน่ะใช้เป็นปี ครับ
นึกออกของฝากของขวัญวันเกิดหรือเทศกาลต่างๆเราซื้อเนี่ยในราคา
ถูก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบคนคิดว่าให้แบบ
ใช่ คือพี่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
ของยิ่งใหญ่อลังการมากนึกออกไหม
อ่าฮะ
คนจะโอ้ยหอม
เออ
ไม่ใช่หรอก
หอมหอมฉันสั่งเลยสองชุดวันเนี้ย
ยังไงก็คือเอาง่ายๆวันนี้เธอสั่งอยู่แล้วใช่ไหม
พลาดไม่ได้
สั่งโอ้หนูหนูสั่งปกติครั้งนี้แล้วหมอมาก็สั่งทำบุญด้วยไง
สั่งโอ้โหต้องสั่ง เออ
จริง
หนูของ
ใช่
แต่คราวนี้เราจะไปช่วยครูเชาด้วย
ด้วยโอ้
อ่า
อืม
ปกติเราจะขายพันกว่าบาทแต่คราวนี้เราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปช่วยครูเชาเพื่อที่ให้ครูเชาเขาได้สานความฝันของเด็กๆ
ฮะ
ใช่ค่ะ
อีกมากมายเลยนะฮะอ้าว at F I N Fin ห้านะครับคุณได้หมดนั่นแหละน้ำหอมหกขวดรุ่นคลาสสิกครบทุกกลิ่นเลย
ครับ
โลชั่นน้ำหอมอีกหกหลอด
อ่า
ครีมอาบน้ำอีกหกหลอดสบู่มาดามฟินอีกรวมแล้วสิบแปดก้อน
ครับผม
จากสามสิบชิ้นจากเกือบ หมื่นหกพัน อ่ะ หมื่นหกพัน
อ่า
เหลือเพียง
เกินเกินหมื่นหก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท at F I N Fin ห้า หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
โอ้โ
ฮะ
โนดเนี่ยนะฮะบวกไปอีกหกชิ้นสำหรับพันชุดแรก
ห
ครับ
F I N Fin ห้า เนาะ
จุกจริงจุกจริงอันเนี้ย
ถูกนะครับสบู่นี่ถูจนตัวใสเลยเอาง่ายๆ
จุกมาก เออคนได้ก็จุก
จริงแล้วสบู่ตัวนี้มันเป็นสบู่วิตามินซีด้วยนะ
<laughs> ถูก
ซึ่งคุณใช้เนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ดีมากๆเลย
แล้วหอมด้วย
อีกครั้งหนึ่งนะฮะหมดนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหกขวดหรือจะเป็นน้ำหอมเนี่ยคุณได้ครบอยู่แล้วหกขวดนี้
ครับ
เอาหกขวดนี้ก็คุ้มอยู่แล้วเพราะปกติเราสามขวดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า ครับ
อ่า
ถูกต้องไหม
อ่าใช่
ใช่
ปกติเนี่ยเราขายกันสามขวดเนี่ยพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่
อ่าฮะ
แต่วันนี้หกขวดเนี่ย
ก็คุ้มแล้วอ่ะ
ได้ได้เป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้หกขวดเลย
ครับ
อืม
แล้วคุณได้โลชั่นน้ำหอมอีกหกหลอดครีมอาบน้ำอีกหกหลอดสบู่อีกสิบแปดก้อน
ครีมอาบน้ำอีก ครับ
สามสิบชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ F I N Fin ห้า
อืม
แอดนำหน้านะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกครับโอเค
สุดยอด
อ่าฮะ
นะฮะ
นะครับ ตอนนี้คุณทรายเดินออกนอกสตูไปแล้วนะฮะ
นะ
เออโปรนี้ไม่เคยแรงแรงมาก
อ๋อทีมงานบอกไงครับเฮ้ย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 ทีมงานเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยล่ะอย่างเงี้ย
ก็คืองอกมาตอนหลังอีกอ่ะ
เบาได้เบา
เออ
อยู่ดี
เออเออ
มดเบาได้เบา
ครั้งหน้าพี่ชายไม่มานั่งตรงนี้แล้วนะเออ
พี่ไส้ออกไปแล้วจ้า
เออ
โอเคจ้าน้องวันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะเจี๊ยบ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะหมอเจี๊ยบ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้วันนี้อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
จ้ะ
ครับผม
คือตั้งใจอยากขอบคุณทั้งประชาชนทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่คอยร่วมสมทบทุนแล้วก็ จิตอาสาทุกคนค่ะวันนี้จะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ทุกคนทำให้ คนทุกคนได้กลับบ้านค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณเจี๊ยบ
ขอบคุณ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เจี๊ยบด้วยจ้ะเจี๊ยบจ๋า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจครับชื่นใจ
ช่วงหน้าฮะ